ส่วนถัดไปนะครับผมเลือกเพลงนี้มาให้ฟัง <coughs> ตอนแรกอะผมไปเห็นคลิปเนี้ยนะครับจริงๆผมไปเห็นคลิปของนี่ข้างล่างนี่ คุณเกิดไม่ทันเบิร์ดกับฮาร์ดอยู่แล้วนะครับแต่ว่า อย่างฮาร์ดเนี่ยเขาจะมีเพจสอนกีตาร์อะไรของเขาอยู่อะนะครับ ก็ผมก็ไปได้ยินเพลงนี้จากเพจเขานี่แหละรู้สึกว่ามันเพราะดีเว้ย ก็ เลยไปหาต้นฉบับกับหาเนื้อเพลงมาอ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เนื้อเพลงมันก็โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเนื้อเพลงมันประมาณไหนแต่ว่าเดี๋ยวให้ฟังเพลงก่อนให้ฟัง original ก่อนนะครับ เป็นของนักร้องชื่อนี้นะครับนักร้องชื่อ เพลงชื่อ You're A Lady นะครับ นักร้องชื่อนี้นะ Peter Skellern ไปดูกันก่อน เวลา ผมอัดคลิปเสร็จปุ๊บแล้วผมอัพโหลดขึ้น YouTube อะ บางคลิปมันจะมีลิขสิทธิ์นะครับมันก็จะบังคับให้ผมตัดออกอะไรอย่างเงี้ยก็เวลาไปดูย้อนหลังก็อาจจะงงๆว่าวิดีโอมันกระโดดกระโดดหรือแหว่งแหว่งอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะครับ เรื่องเพลงนี่ก็เหมือนกันนะมันอาจจะ เดี๋ยวพออัพโหลดขึ้นไปแล้วดูย้อนหลังมันอาจจะแหว่งแหว่งก็ด้วยเหตุเรื่องนี้นะครับ นี่ปีเตอร์สเกลเลอร์หน้าตาประมาณอย่างเงี้ยนะโคตรโคตรจะโบราณเลยเป็นเหมือนเป็นอังกฤษอะไรเงี้ยนะครับ ฟัง original ก่อนนะครับ
ไวตามิ
โอเคโบราณดีไหมเพลงนี้ ช่วงท้ายๆนี่มีแบบเหมือนเทปวิดีโอยับยับนิดนึงด้วยนะเห็นป่ะสัญญาณกระตุกนิดนึงแปลว่าเขาแปลงภาพจากเทปวิดีโอมาเป็นดิจิตอลนี่แหละ ถ้าไม่เคยรู้มาก่อนว่าคนนี้เป็นคนอังกฤษเนี่ยมันจะมีจุดสังเกตอยู่สองจุดที่ผมเห็นนะ ว่าสำเนียงเขาเป็นสำเนียงของคนอังกฤษอะ ตอนที่เขาร้องคำนี้ ตอนที่เขาพูดคำนี้ อันเนี้ยเราได้ยินว่าฝรั่งทั่วๆไปก็จะออกเสียงว่าคำใช่ไหม คำที่แปลว่ามานี่แหละแต่คนนี้มันจะออกเป็นคอม ไม่รู้คุณสังเกตหรือเปล่านะ เดี๋ยวแบบไปหาเวลาฟังวนใหม่อีกรอบหนึ่งคอมอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบเสียงมันจะ อมห่อปากหน่อย เนี่ยคนอังกฤษก็ชอบออกเสียงอะไรประมาณเนี้ย กับคำนี้ Unlock คนอังกฤษบางทีเขาไม่ได้ออกเสียง un เป็นอันนะบางทีเขาออกเสียงตัว u เป็นสระอูก็มีอ่ะ อันนี้เสียงครั้งแรกอะรอบแรกที่เขาเรียกร้องท่อนแยกอันเนี้ยผมได้ยินเป็น unlock เนาะแต่ว่ารอบหลังเนี่ยเป็น unlock ก็ ให้สังเกตดูก็เนี่ยเสียงสำเนียงถ้าเป็นแบบฝั่งยุโรปหน่อยอะไรเงี้ยหรือว่าอังกฤษเองอ่ะบางทีเขาก็จะออกเสียงแบบบางทีเราไม่ชินอ่ะเนาะ อันเนี้ย come unlock อะไรเงี้ยนะครับ ลองดูนะ โอเคนี่คือ original นะครับเดี๋ยวเราไปดู เนื้อหามันนะว่าความหมายมันเป็นยังไงนะครับ